สบายดีทุกคน โอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สิมา ตำบักหุ่งแซ่บๆสู่กิน ชวนแต่กินนะพี่น้องมักหุ่งใหญ่โพดใหญ่โพพี่น้อง เศร้าบาท อยากบอก ยกแค่เดียวยกบ่ได้ มักหุ่งใหญ่ เศร้าบาท เย้ เศร้าบาท ตลาดกันทะลักเลยพี่น้องเอ้ยอาบน้ำให้ก็
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่สาบาทสำคัญเบิดแบกหน่วยใหญ่
เศร้าบาท เศร้าบาทเลยพี่น้อง
อันนี้
โอ้ย
จักบาทบุนี่ สูตรพิเศษ
อย่าเอามาใกล้อย่าเอามาใกล้
พอได้พี่น้องเบิ่งพี่ ปรับปรุงก่อนใส่ไง
รุ่นหมัดไว้ อาบน้ำให้มาหุงก่อน ต้องตัดครึ่งพี่น้องเอ้ยมันอันนั้น มันหยกมาไว้ <laughs> มันมันหน่วยใหญ่ มันใหญ่พะโลนะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ใหญ่แห้งดอก ยกมาไว้เด้อมันใหญ่แห้ง
เอาไปนอนเก่ง ที่นอนเก่ง
ผู้รอกินตำหุงลงใส่
ไอ้แบบเจ้าแม่ บาน
ข้าแต่ถ่ายคลิปอยู่ อดใจรออีกแป๊บหนึ่ง มาดูพี่น้องผู้ใดจะ กินส้มตำฝีมือสาวบ้านนา หาโอกาสออกไปข้างนอกได้แล้วนะพี่น้อง พี่ ทำไมพี่มีปิดอันนั้นไว้
ที่ไหน มันลวกแป๊บเดียว
พี่จะได้หั่นป่ะ เรียกแป๊บเดียวลวกแป๊บเดียวหมูยอนะ
แต่ครึ่งนึงก็พอเนอะ
อืม
อ่านพิษมานี่
ลวกลวกอันมาม่าไว้ให้นะ
เออปอง
ป้า
ถามแมวไปกันใช้ไปกันพลัดเซ็ตแท้อะไรแท้ของหวานมามีอย่างเขาคำ
ก็ลืมมาไปตามหาเน็ตในสุดท้ายก็ได้เน็ตพอดีมาคือกัน
ไปใช้ที่นี่แล้วของหวานมาแล้วกลองเต็งกลองแกลงมา
จะไปซื้อซิมเน็ตไงแต่ว่ามันไม่ได้ได้แต่ซิมแบบ เน็ตแต่มันไม่ค่อยดี
บอกกินดอกเข่าอ่ะถ้ากินของหวาน
ปกติใส่ซิมเน็ตรายปี
มาหอนๆเด้
ฉันก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไปรอบนี้ฉันไม่ได้ซื้อกับข้าวมา
แล้วมาใช้ซิมเน็ตรายเดือนแล้วมันอัพโหลดคลิปอัพโหลดคลิปบ่ได้
ข้าวก็ว่ามันบ่มีอย่างอย่าง
บนาเลย
อัพโหลดคลิปมุนจิ้วๆอยู่
เราขอโทษนะ
มัน ส่วนนี้บ่ค่อยมีคลิปอย่าว่ากันนะพี่ อัพโหลดคลิปเป็นสี่ชั่วโมงเมื่อนะลงได้ แล้วก็ อัพโหลดอัพโหลดทั้งวัน บ่ได้เลย แต่สิอัดคลิป อัดคลิปไว้อัดคลิปไว้ยาม ได้ซิมเน็ต แบบเก่ายังสิลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อซิมแม่แน
วิดีโอ
่
วิดีโออาจจะขาดหายไปเนาะ บางส่วนก็ อาจสิบ่ได้ลงจักพักหนึ่งเลยพี่น้อง
ตอนนี้วุ่นวายเรื่องเน็ต
ถ้าตอนได้ซิมเน็ตจังสิได้เบิ่งคลิป <laughs> ช่วงนี้ก็อัดคลิปไปก่อน อ้าว
อะไร
ให้ลวกนั้นให้หน่อยเส้น เราไปกินกับส้มตำ
ลวกใส่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
มันไม่เค็มบอก
โอเคเนาะกระใส่ที่ใส่ตะแกรงเลย
อืม เยอะ เนาะ เวลา คนที่เห็น YouTube เนาะพี่น้องเวลาที่บ่มีเน็ตนะเข้าใจ
ทรมานแห้ง
<laughs> ทรมานจิตใจอัปโหลดคลิปบ่ได้เนาะ ถ้าคลิปเฮามันบ่แห้งอัพสาย มือหนึ่งยังอัปโหลดบ่แล้วเลยคลิปหนึ่ง คือตอนนี้แบบ จังสั่นแหละพี่น้อง ปกติใส่ซิมเน็ตรายปีมันมันเบิดเขต มันเบิดเขตตั้งแต่วันที่สี่สี่เมษายน นี่ก็ผ่านมา สองสามมื้อ ยังพอท่านมีเงินไปซื้อซิมเน็ต ไปซื้อเอาแบบรายเดือนอยู่ก็บ่แห้ง จักสิเป็นจั่งใดอัปโหลดคลิปยังบ่ทันได้อยู่ จมให้ฟังซื่อๆพี่น้อง ส่งข้อความเสียงยังบ่ได้เลย เงิดหลาย ซื้อมาแล้ว
เสียเสียสองรอบเลยพี่น้องเสีย
แต่อัปโหลดคลิป ยาก อันที่ใส่เลนเฟซนั้นได้อยู่พี่น้องใส่เลนเฟซเลนไลน์ได้เอง
เฟซก็ยังหมุนนะ
มันเป็นแนวใดบุ สิตำมังหุงบ่ให้เห็นมังหุง เห็นแต่คน <laughs> เอาถาดมาให้หน่อยเอ่ย เอา <laughs>
เม่มก็ซื้อให้แล้วยังก็บ่ได้
เหลืองๆใส่กินเลย อืมว่าแต่กระเทียมดอง
กระเทียมดองไงสิไปใส่ได้ของหวานไหมไง
จักแล้วมันขาวๆ นี่อย่างเหรอ แซ่บจะปะ
ลูกชีส
ไปหาซื้อมา
โอ้มันก็มีเบิดทั่วไปละมีเงินซื้อ
นี่คือกันแต่ไม่เคยซื้อกินที่เธอไม่เคยเห็น
ที่ว่าเนาะ
บ้านี่นะใส่จานกินน้ำเพิ่นเดียว
พี่น้อง เอาจากหมาดี
น้อย
เพชรเพชรเอาเท่าอายุ กิน เดี๋ยวมีผู้เฒ่ากินนะ
น้ำมันเหนาเด็ก
อุ้ย เผ็ดเผ็ด
เสีย
เดี๋ยวจะ เผ็ดตั้มกินผู้เดียวว่ะ ห่อนหลายพี่น้องเอ้ยกินเผ็ดเผ็ดขาโควิดก่อน
ยังฟังเลย ที่ตาเดินทำงานแกลูกเขา
เอาเผ็ดเผ็ดนะ
นอก
ค่าโควิดไง ซื้อพริกมาใหม่บุเผ็ดลองเบิ้ง พริกเจ้าใหม่อาจจะเผ็ดก็ได้ เผ็ดบ่เผ็ดลองเบิ่ง ปรุงรสโลด ใส่ผงนัวลงไป แซ่บ แซ่บยันผง แซ่บยันผงนัว ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลจักเล็กน้อย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกลงไป ยวกยวกยวก โอ้ยปลาแดกไม่ใหญ่ มาเตะดังแท้ ใส่มะเขือเทศพี่น้องอุ้ย มีดกะปาดมะเขือเทศจนหัวสั่น ขี้มือล้วนๆ มาเด้อพี่น้องพอได้กิน โอ้ยกระมัวเอาเลือดลงน้ำ บีบมะนาวลงไป โอ้ <laughs> เอามะนาวลงเป็นหน่วย เรากินส้มตำเด้อ
เห็นปะ ส้มตำ แซ่บ แซ่บอยู่
หนึ่งได้แล้วพี่น้องนี่ ปรุงรสเรียบร้อย ใส่มะกอกลงไป เว้ากับไผ่ โอ้ยแมงวันมาแล้ว <laughs> แมงวันมาหาปลาแดกแล้ว อ้า คกปีดลงนี่บ่ได้กิน <laughs> ตามขางเดียวคกปีดลงนี่บ่ได้กิน อย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ตามขางหนึ่งกายขางหนึ่งได้ยังหัวเลย เอาเป็นว่าแซ่บ <laughs> เอาเป็นว่ามันสิแซ่บครกนี่นะถ้ามันปีดลงนี่แห้งบ่ได้กิน จะขาดยังพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกัน ส้มตำสร้างเหยียบ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บมาซิมเบิ่ง ส้มตำสร้างเหยียบ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน สำหรับคลิปนี้สาวบ้านนาฝากไว้สำหรับนี้ก็เด้อพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย